สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบเบียดัมซิ่งครับ นี่มาชมบรรยากาศกันครับว่าวันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับเจ้าเอ่อฮีโน่นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งแปด คันนี้ ปลดประจำการครับจากทีมงานป่าเราแล้วครับนี่เตรียมตัวเดินทางไปเป็นเขยเขยอะไรวะเขยเอ่อเพชรบูรณ์ครับอำเภอศรีเทพนะครับนะแกบอกมาอย่างนี้เนาะลูกค้าก็ลองรถครับ แต่ซื้อแล้วนะครับ แต่ลองครับเพราะว่าจะขับกลับบ้านเลยคันนี้ขับสบายครับแอร์เย็นเพลงดังคันนี้สภาพสวยๆนะครับคันเร่งนี่เดินหอบเลยครับทีนี้นี่เรียบร้อยหนึ่งฟุตออกวะหันละยังว่าขันแหงมันออก
ไหลจังน้อยน้อยหนึ่ง
อีกหน่อยนึงยกมือเสามันก็ออกครับ มันก็ให้มันแห้งปุ๊บมันจะกามเลยหันไปขุดนะผู้ใดจะไปขุดได้แล้วขุดหินเนาะผู้ใดเป็นคนขับไป
ถอยอ่ะ
นี่แล้ว
โอ้
ยังไงครับเป็นพวกเขาเกียร์ถอยเขาว่าไรมาเสียหาเกียร์ถอย
โอ้ยเกียร์เขายังไง
เกียร์ถอยตรงกันก็เกียร์หนึ่งบ่
บอหนึ่งกับตรงกับสองถอยกันตั้งหาก
ถอยลงมาล่างทีเดียว
ถอยใส่ลงรางครับ
หาเกียร์
เกียร์นี่เขาง่ายสุดแล้ว
หาเกียร์
หกเกียร์ด้านหน้าเจ็ดเกียร์ถอยพุ่นนะแล่นหูลูปเลยแล้วลูกค้าใส่เกียร์ถอยไม่ได้ครับ เอฟ ซี โอ้สภาพสมบูรณ์ครับคันนี้
ดึงเขามาหาเจ้าของมันทอเกียร์ถอยแล้วเราพักไปพุ่นดึงลงมาหาเจ้าของ
อืม แมน พักให้สุดเอาลงให้สุดโอ้ยเกียร์ซ้ำนี่คันแม่นว่าใส่ยากนะครับโอ้เบิดรถแล้วล่ะมื้อนี้อันนี้ใส่ง่ายแล้วรุ่นนี้
มีแต่มือ
มีแต่มืออาชีพ
มีแต่มือหัดใหม่
ไม่บอกว่าง่ายเด้เข็นดินตรงมือเนี่ยรู้เดียวไปเข็นดินเนี่ยไม่ใช่บอกแซมท้องเกียร์บ่ท้องเกียร์
ฮะ
อ๋อ
ท้องเจือ
เอาผมก็แล่นแต่แต่เจ้าไปผมก็แล่นตลอดเนี่ย
มูมูเรื่องอะไรกับตัวเนี่ยแหละ
ครับ
เป็นหลานเนี่ยรถเจ้าน่ะผมเห็นผมจำได้เลยปลาเหลาปลาเหลาเนี่ยแคปมา
ก็ผมก็บอกอยู่ว่าผมสิแล่นงานก็บอกอยู่ดิครับเพราะว่าผมเช็คแล่นงานของผมเนาะ
เกียร์ถอยขัดไปเลย
โอ้ยแกถอยใส่ยังไง
แหลมมาคุณคุณโต มือเฟส
อืม เอฟ ซี ครับมี เอฟ ซี ด้วย
หายาก
<laughs> ยากใจ <laughs> ลูกค้าว่าหาเกียร์ถอยยากครับคันนี้เนี่ยใส่ง่ายสุดแล้วครับมันเป็นล็อกเป็นเซฟของมันเลย โอ้ เบรกอยู่ดีเด้อเจ้าเบรกแห้งหัวสักทวนเลยเด้อ ไม่หนังเหรอ
มีเบรกมือบ่เนี่ย
ฮะ
เบรกมือมีบ่เนี่ย
มีแต่ว่ามันก็รถมันใหญ่มันก็บ่ค่อยอยู่คือปิกอัพเด้ล่ะเดี๋ยวไปดึงมาง่ายไหลใส่เขาเด้ ดับเครื่องต้องใส่เกียร์ไว้ รถใหญ่
และยางเสร็จนั่นที่ว่าหัวเปลี่ยนยังน่ะ
โอ้ก็เปลี่ยนให้เลยเด้
ดี
เอาเส้นอยู่นี่ไปใส่ให้เด้
ดี
ครับบ่เปลี่ยนผมสิแล่นงานได้ติ
กำไรเนี่ยกำไรเนี่ยงานเนี่ย
โอ้ แล่นงานได้จักสี่ห้าหมื่นพุ่นเนาะ เอาอีหลีเด้อผมบอกบ่ตัวเลยครับผมคนตรงๆตัว
กำไรกำไรเนี่ย
แม่น กำไรรถได้หมื่นเดียว
เออ
เออขายรถนั่นน่ะแต่ว่ากำไรแล่นงานได้ห้าหมื่น
มันแล่นแล่นนะหาหมื่นเท่านั้น
ลูกลังเที่ยวละ สองพัน เนาะ มันแล่นมื้อละสามสิบ
นี่เนี่ย
เติมน้ำมัน
เที่ยว
พ่อ
ให้เด้อสนะ
เดี๋ยวมาให้แล้วนั่น พันห้า นั่น
โอ้ยคือบ่เติมให้ฮอดบ้านเด้เนาะ
บัก
อีก
ให้แม่นเจ้ามาเอาอาทิตย์หน้านี่แจ๋วเลยป่า
สอง ข่อยได้เงินอีกที
เออข่อยได้เงินอีกครับโอ้ยข่อยว่ามาเอาเร็วแท้ว่า
นี่บักนี่ส่งให้ ว่าเอาหนูรถรถกูดิเฮ็ดงานได้แต่บ่แนวได้นี่บักแทม
เออ <laughs> นี่แหละผมไปเรียนนี่นี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวคันนี้ก็ไปเนี่ย
ไป
เออโหตาตาเรา หาหายืมเงินพี่น้องมาเอาเอาไปเลยได้ไหม
ผมเรียนตลอด แต่ผมใส่รถผมไม่ได้ใส่ขี้ร้ายผมก็ใส่รักษาของผมเนาะเสร็จงานผมก็ล้างอัดเจลบีซุมื้อ รถเฮา รถซื้อมาใช้งานครับ ขายได้ผมก็ขายไปครับขายไม่ได้ผมก็วิ่งงานเหมือนเดิม
ไอ้หมูอันของหมูโตอ่ะ ที่ว่าที่ว่าเนี่ยนาเนี่ยคนอะไรนะเขาบอกว่าจ่ายเงินไปนี่แหละ
ครับเดี๋ยวไอ้นี่แหละไม่ยากหรอกครับทีมงานผมหมดละ
เออ
ใครได้ไปสุดยอดเลยคันนี้คุ้มครับสภาพนี้ ใช้จน
ใช้กัน ตายอยู่
โอ้
แต่จะลืมไปแล้ว
คัสซีนี่สวยมากเลยคันนี้นะ เสียแค่ฝาข้างกระบะมีสนิมนิดหน่อยครับก็เปลี่ยนได้ครับพวก
ก็ที่รู้มองตีดอก
เฮ้ยเจ๊ถอยเห็นหมองยัง
โอ้ยใส่ไปยังไงแม่นบ่พ่อใหญ่ ขัดเออขัดใส่ถือล็อกเนี่ยก๊อกเลยแหละ
แต่ผู้ถอยเพราะมันหันสองรอบ
อืม
ไปไหนเดี๋ยวเอาคันมีสู้มามือแรกอ่ะไปไหนยังต้นต้น
บ่ ขัดใส่ขัดใส่บ่เห็นก็สิพาไปเบิ่งหม้อหา ไปเบิ่งหม้อก่อนจั่งกลับบ้าน
ซื้อคันมีสู้ไปกันเนี่ย
เออ
เฮ็ดจังไดก็ไปหนาแม่มึงสิได้ตำกำแพงอะเด้เห็นน้องเนี่ยเขาลึบคนลงบ่ล่ะ
นี่นี่ คันนี้นี่สีเลย
อันนี้โดนทลากเลยเนี่ย
เสียงเครื่อง
ต่อกันเสียทีเนี่ยเนาะลากงานมันหนักแล้ว
วันนี้ให้น้องมาทำเอกสารนี่ครับ น้องลาครับ น้องลามู หนายากกูมูเลยครับตื่นก็สวย คันมือได้เอาเงินนี่ย่อมตื่นเช้าครับ คันมือได้บ่ได้เงินนี่โอ้สิบโมงยังบ่ทันได้ลุกอยู่ ทำเอกสาร
เดี๋ยวมา
อ่ะ ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยครับไป
โอเค
ป้าแกก็จะเดินทางครับ
ไป
อะ
ฮะ
โอนได้เลยแม่นบ่
ได้
วันนี้ไปเวิร์ไปไหนกลับมา
อย่า
โอนมาได้ก็โอนให้มันได้ตัวแต่ผมยังโอนมาได้อยู่ นี่ป้ามากับลูกชายครับ ลูกชายครับสิบล้อตัวพอครับอัน
โอ้จะลงดิโอ้ยเห็นขับที่มือได้เนี่ย
แม่นบ่
อือ
โอ้ ไป
โอ้คันนี้คือเข้าใหญ่
เอ้ย โอ้นี่มันของแท้ครับ ของแท้
ไปไอ้นายขับหน้าคุณหลังเขาอ่ะ
ไป
เอาไป
เก้าเก้าเก้าครับคันนี้ไปแล้วเก้าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอสอฉ่ำแสงครับสอฉ่ำแสง นอนทง
นอนทองอยู่เบิดคืน
เอาเกียร์มันตามรูปแบบป่ะเนี่ยเด็ดเกียร์ป่ะมาเต็มมาคัด
บอ
บ่บ่บ่
เกียร์แม่นดิ
นี่นี่ถามปลานี่ไปน้ำกันขึ้นไปน้ำกัน
เด็ดมาขับไปเด็ดไป
อ่ะอ่ะอันนี้ของรถไถแม่นบ่นี่
แมน
ใส่แขวหวนพวกนั้นน่ะผู้เฒ่าแท้ผู้เฒ่าก็ร้อยปีแล้วเนี่ย
รถไถใหญ่อะ รถไถใหญ่แม่นบ่
แมน
เด็ดแท้ผู้เฒ่าร้อยปีแล้วแขวหวนมาแล้วไม่แค่แม่กินมาแล้ว
นี่ครับ
มาลองดิ
ของแท้ของแท้เขาบ่ปากครับนี่ ซื้อเองครับก็บ้านเองเลยครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านข้าวครับ โอ้ตลกครับว่ะ
ไหนมาบอกเกียร์ทำไม
ฮะ ไม่เกียร์คือพญายไส้น่ะละ มันมีหก
เฮ้ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองไปไหนเอามาก่อน
โอ้โอ้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวสอนผู้เฒ่าครับ
เออมาสอนสอนบุญนะ
นี่เกียร์ถอยลงมานี่เกียร์ถอยลงมาพี่ดิ
เดี๋ยวเราสิบอก อันนี้บ้างเนาะแม่นเนาะ
เออเออ
คันเกียร์ถอยนี่ทักมาสุดเลยนี่สุดแล้วก็ลงนี่นี่ถอยแล้วนี่
เออเอาลงมา
เออ
คันเกียร์หนึ่งนี่มันมาแค่ส้นไหม
เออ
คันถอยมาพี่อันนี้เกียร์หนึ่งมาส้นหนึ่งหนึ่งสองเห็นบ่นี่แล้วก็มาสามสี่แล้วก็
อ๋อ
ห้า
ห้าหก
หก
นั่นแหละ
ไม่หกเกียร์ดิ
หกเกียร์บ่นี่มันไม่รถขี้ไล่บ่นั่นนี่ครับ
เสีย
โอ้
เพราะว่าขี่ไล่นะว่าขี่ไล่มาซื้อได้นี่
อืม ห่วยเบิ่งมีลำโพงเครื่องเสียงเปิดเพลงดังๆเด้อยามขี่ไปนั่น เห็นมองเห็นมองเปิดแอร์บ่
ใช่ล่ะ
ไหนเพลงไหน
นี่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 
บ่เคยมีแอร์โอเค
นี่เอาติดเครื่องติดเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแม่นครับ
เปิดมองเดียวนี่ติ
นี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้หนาว
แอร์มาเฮ็ดเอาหรือมาแต่น้ำรถ
โอ้ยแอร์มาน้ำมันครับ คันนี้ ออกโทเย็บแกหาไปเลย ผู้เฒ่ามาซื้อรถครับ ไปแล้ว ว้า เบรกอยู่เลยบุ้ยไม่หอดแต่ โอ้
ว้ายตกให้หน้า
ไปแล้วครับ เหมือนมันค่าโซโล่ป่ะ ฮะ โว้ โอ้มือแห้งเนี่ย บุ้ยหอดบ้านบ่เนาะ
เราใส่เกียร์บ่ถูกบ่ โอ้
โอ้ แกใส่เกียร์ไม่เป็นครับ นั่นถือเกียร์หนึ่งขึ้น อู้
เราบ่ทันคุ้นบ่ทันชิน
ปาด
อืมขึ้นเขาลงเขาอีกคือ
ตาย
ขึ้นเขาลงเขาบ่เนี่ย
ไปตะหอดบ้านมาเนาะ เอาเดินทางปลอดภัยครับปาดลากเกียร์ไหม
บ่แม่นหยังเดะใส่บ่ถูก <laughs>
เบิดพอดีน้ำมัน ไปฮะ เออไปเบิ่งงานอันนี้เขามาซื้อรถ เดี๋ยวสินำไป <laughs> ไปแล้วครับ ไปใหญ่เอาโอเคครับ กะอูห้องกะสิส่งๆโล่งๆจังหน่อยเนาะครับเนาะรถกะเป็นการเฮ็ดงานไปแล้วเอาเดี๋ยวรอติดตาม ผลงานของทีมงานป่าเราเจริญทรัพย์กันตอนต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ ฝากนะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ น้ำด้วยครับเด้อเอาสวัสดีครับ